กลับบ้านไปเจอองุ่นมาเป็นไงองุ่นไปตัดขนมาทุกคนคือขนไม่เหมือนกับในรูปที่หน้าเอาลงในไอแอมแบบขนหยิกๆเยอะๆอะหายไปหมดแล้วตอนนี้คือขนแบบ เกรียนต้อนรับหน้าหนาว <laughs> คือพี่ชายอะพาองุ่นไปตัดขนแล้วแบบขนเกรียนเลยตอนนี้ ไม่รู้มีรูปเก็บไว้ใน iPad ไหมเพราะว่ามันน่าถ่ายไว้ในโทรศัพท์อะ ไม่มี เพราะว่าเซฟไว้ในโทรศัพท์ ก็เลย ตอนนี้ขนแบบขนเกรียนอะทุกคน อ๋อ ก็แบบเอ็นดูตอนนี้องุ่นอะเหมือนหนูฮิปโปอะทุกคน คือพี่ชายหน้าบอกว่าองุ่นเหมือนหนูฮิปโปตอนแรกหน้าก็ไม่รู้จักนะคะหนูฮิปโปคืออะไรจนหน้าได้ไป search <laughs> จนได้ไป search แล้วก็ เหมือนจริง องุ่นตอนนี้แบบที่ตัดขนอะเหมือนหนูฮิปโปจริงๆ เปิดให้ทุกคนดู นี่ ให้ดูหมดเลยละกัน เนี่ย ตอนนี้องุ่นอะเป็นแบบเนี้ย มันเป็นหนูฮิปโปไปแล้วอะทุกคน <laughs> องุ่นกลาย เป็นหนูฮิปโปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ชายหน้าบอกว่าองุ่นอะเหมือนก็คือดอนบี้ ด็อบบี้แบบด็อบบี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์ เนี่ย องุ่นอะตอนนี้หน้าเหมือนด็อบบี้ <laughs> หน้าเหมือนด็อบบี้เลย อย่าบูบี้องุ่นไม่ได้บูบี้แต่ว่าพูดเรื่องจริงไม่รู้มีรูปไหมอ่ะแบบคือนันอยู่ในโทรศัพท์แล้วหน้าโทรศัพท์ ไลฟ์อยู่ นี่มีรูปคู่อยู่ ตอนนี้องุ่นอะเป็นแบบเนี้ย มันเป็นหนูฮิปโปไปแล้วอะทุกคน <laughs> องุ่นกลาย เป็นหนูฮิปโปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่พี่ชายหน้าบอกว่าองุ่นอะเหมือนก็คือดอนบี้ ด็อบบี้แบบด็อบบี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์ เนี่ย องุ่นอะตอนนี้หน้าเหมือนด็อบบี้ <laughs> หน้าเหมือนด็อบบี้เลย อย่าบูบี้องุ่นไม่ได้บูบี้แต่ว่าพูดเรื่องจริงไม่รู้มีรูปไหมอ่ะแบบคือนันอยู่ในโทรศัพท์แล้วหน้าโทรศัพท์ ไลฟ์อยู่ นี่มีรูปคู่อยู่ นี่ที่ไปถ่ายมา ตอนกลับบ้านล่าสุด องุ่นเหลือขนแค่นี้แล้วตอนนี้หน้าเหมือนแบบ หนูฮิปโปกับ ด็อบบี้อะทุกคน เห็นไหมทุกคนเห็นขนไหม องุ่นไม่มีขนแล้ว <laughs> เนี่ยเหมือนด็อบบี้เลย <laughs> หมาสฟิงค์ <laughs> เหมือนจริง นินทาองุ่นเหรอ ใครเขานินทา ถ้านินทาเนี่ยองุ่นต้องแบบฮัดชิ่วแล้ว <laughs> องุ่นทำหน้าแบบเลยจ้ะ เลยจ้ะพอสอ <laughs> เหมือนจริงใช่ไหม เนี่ยพี่ชายบอกปุ๊บก็คือมององุ่นเป็นองุ่นอีกไม่ได้เลย <laughs> มองเป็นหนูฮิปโปกับเหมือนด็อบบี้ทุกคน เจ้าขององุ่นน่ารักจังเลยครับ อุ๊ย เม้นแบบนี้อยากได้อะไรคะ <laughs> น่ารักเหมือนเดิมแต่เหมือนจริง โอ้ โดนองุ่นตกแทนนี้น่าละเอาละ ศึกรักกันแบบพี่น้องการสลองซองปีบมาอีกแล้ว <laughs> องุ่นบุญตั๋ว องุ่นบุญตั๋วคิดถึงอีกแล้วอะทุกคนคือแบบรู้ไหมทุกคนน่ากลับบ้านไปนะองุ่นอะ มานั่งตักทุกๆชั่วโมงอะ <laughs> แบบว่าตามติดไปไหนก็คือตามติดคือดูเขาเหงาอะเพราะที่บ้านตอนนี้เหลือแค่พี่ชายกับพี่สะใภ้แล้วก็หลานแบบว่าพ่อแม่น่าตอนนี้ไปอยู่ต่างจังหวัดคือแบบพอหน้ากลับไปองุ่นแบบดีใจมากก็คือพอไปถึงน่าจะทุกครั้งเลยนะเวลากลับบ้านอะองุ่นจะแบบ ตื่นเต้นดีใจจนแบบว่า ฉี่แตกอะทุกคน <laughs> คือเวลาหน้ากลับบ้านไปคือน่าจะต้องยืนอยู่นอกบ้านแบบว่า อุ้มองุ่นแบบให้องุ่นยืนตรงพื้นนอกบ้านก่อนเพื่อให้องุ่นฉี่ก่อนเพราะองุ่นจะฉี่แตกทุกครั้งที่หน้ากลับบ้านคือแบบดีใจอะดีใจมากๆอะ ก็ต้องแบบเราจะรู้สเต็ปอะกลับบ้านไปต้องอย่าเพิ่งเข้าบ้านต้องอยู่ข้างนอกยืนกอดองุ่นที่กำลังยืนอยู่ที่พื้นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็พอองุ่นเสร็จธุระปุ๊บ <laughs> ดีใจจนฉี่แตกปุ๊บก็ค่อยเข้าบ้าน เอ็นดูน้องมากทุกคนองุ่นอ่ะ <laughs> องุ่นจำไม่อยู่ตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโทรไปหาพี่ชายองุ่นเป็นไงบ้างนั่งจามหรือเปล่า หมาพี่ก็เป็นใช่ไหม แบบน้องดีใจเกินแบบจนแบบเป็นแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็แบบว่า <laughs> เอ็นดู พูดแล้วก็คิดถึงหมีภูคิดถึงหลานคิดถึงองุ่น คิดถึงอ่ะไหนๆก็คิดไหนๆก็พูดไปแล้วก็คิดถึงหลานแล้วก็คิดถึงองุ่น <laughs> เอาจริงนะทุกคนหน้ากลับบ้านไปอ่ะ พูดชื่อหลานกับองุ่นอะสลับกันอ่ะแบบเรียกหลานเป็นองุ่นเรียกองุ่นเป็นหลานอ่ะ คือแบบว่าตลกมากคือแบบด้วยความมีเขาเรียกว่าไงอะสิ่งมีชีวิตที่น่ารักอยู่ในบ้าน